สวัสดีครับ นี่คือช็อตเด็ดกีฬาแชมป์กับผมแชมป์พิรพลครับ เมื่อวานบอลยูโรวันนี้ บทสรุปทุกช็อตเด็ดของฟุตบอลไทยนะครับ โดยคู่ที่เป็นบิ๊กแมตช์ที่สุดก็แน่นอนครับ บี อี ซี เทโรศาสนะ ซึ่งฟอร์มกำลังฮอตเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะฮะ ชนะสุพรรณถล่มไป สี่ ประตูต่อ สอง เมื่อสุดสัปดาห์ที่เพิ่งจะผ่านไปนั้นเจอกับบุรีรัมย์บุรีรัมย์นะฮะ ต้องการชัยชนะแบบสุดๆ เพราะว่าเพิ่งแพ้ทางด้านของโปฮังสตีเลอร์สซึ่งเป็นแชมป์จากเกาหลีใต้ในศึกบอลถ้วยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเอเชีย ทั้งสองทีมต่างต้องการชัยชนะและอะไรจะเกิดขึ้นทุกช็อตเด็ดเรา จัดไป
บิ๊กแมตช์ณถ้ำมังกร บี อี ซี เทโรในชุดแดงซัดกับบุรีรัมย์ซึ่งบุรีรัมย์ไม่แพ้ใครในลีกมาแล้ว หนึ่ง ปีกับ สี่ เดือน แต่ บี อี ซี ไม่แคร์ครับจอร์จี้เวลคัมกองหน้าฮอนดูรัสซัดมีเสียว แต่ เจ็ด นาทีต่อมาเจซิมสันอดีตกองหน้าอาร์เซนอลล้มลงไปในกรอบเขตโทษ พี เค ฮะแล้วก็เป็นทางด้านของเจ จัดไปบุรีรัมย์บุกมานำ หนึ่งศูนย์ แต่แล้วก่อนหมดครึ่งแรก หก นาทีรังสรรค์เปิดคุมสันโขกบอลเด้งไดกิอิวามาสะสุโกยหนึ่งประตูต่อหนึ่งและในช่วงวินาทีสุดท้ายของครึ่งแรกกิลเบิร์ตคุมสั้นกองหน้าการหน้าลากเช็คบิน บี ซี พลิกนำ สองหนึ่ง แต่บุรีรัมย์ธีรทรบอมให้กับทางด้านของวิกเตอร์ลีโอเนลสองประตูต่อสองฮะ แต่ เก้า นาทีต่อมาช็อตเด็ดแห่งช็อตเด็ดครับจากลูกฟรีคิกรังสรรค์แตะให้กับพีรพัฒน์โนตชัยยาจากเกือบครึ่งสนาม สาม ประตูต่อสองครับเป็นประตูแรกในรอบ สาม ปีของพีรพัฒน์โอ้โห มาดูเกมของบุรีรัมย์ฟรีคิกจากอุ้มธีรทรทศพรศรีเรืองโอ้โหปัดชนเสาและก็เสียว บี อี ซี รอดตายและคราวนี้แหละฮะเป็นโอกาสสวนของ บี อี ซี ทางด้านของโชชิโมจิกับโอกาส สี่สอง หลบแล้วแต่แต่ไม่มีใครชาร์จครับจบเกม บี อี ซี ชนะบุรีรัมย์ สามสอง ขึ้นเป็นจ่าฝูงไทยพรีเมียร์ลีกร่วมกับเมืองทองท่านประธานไบรอันมาค่ะ very very happy
ตอนนี้นะฮะบอลไทยของเราเนี่ยพัฒนาไปอย่างมากมีการยิงประตูแบบสุดยอดแบบสุดๆและช่วงนี้แหละครับจะพิสูจน์ให้คุณผู้ชมเห็นว่าถ้าคุณเห็นการยิงประตูแบบสไตล์บอลไทยจัดไปนั้นคุณจะไม่กล้าดูถูกฟุตบอลไทยอย่างแน่นอนเพราะทั้งหมดนี่คือสามที่สุด
อันดับสาม ดิยูฟบีรัมหมุนซัดเสียบคานให้สุพรรณชนะ บี จี สองศูนย์ Number two Angelo Machuca เฮ้ย โอ้โห กองหน้าปารากวัยซัดให้เชียงใหม่ และอันดับหนึ่งลูกยิงประวัติศาสตร์พีรพัฒน์โนชชัยยาประตูแรกในรอบ สาม ปีพา บี อี ซี ชนะบุรีรัมย์ขึ้นนำเป็นจ่าฝูงไทยพรีเมียร์ลีกและพรุ่งนี้ สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเป็นแฟนแมนยูและลิเวอร์พูลห้ามพลาดเดือดแน่